โอ้ยพวกนายพวกนายพวกนายโอ้ นายแทงได้ไหมอ่ะวันนี้
ฉันแทงไม่ได้เลยแทงไม่เข้าเลยอ่ะ
ฉันแทงไม่ลงสักลูกเลยอ่ะ
เอ้ยแม่งยังเหลืออยู่เต็มโต๊ะเลยแล้วนายล่ะแทงเข้าไหม
ภูเก้าลูกเนี่ย เอาไงดีอ่ะ
อย่ามองผมอย่างนั้นสิครับผมเอาลงไปสองลูกแล้วอ่ะ
แทงเข้าไหม
ผมขอโทษเลยผมไม่ทำอีกแล้ว
เอ้ยเบาๆกันหน่อยเว้ยคุณก็จะเฮ็ดโต๊ะ ลูกค้ามาเลยเห็นไหม
ฮะ
วันนี้มีอะไรกินบ้างครับ
เอาลูกค้ารับอะไรดีครับวันนี้โอ้
สุดยอดจริงๆเลย โอ้แม่งหลับไปแล้วไอ้คนหนึ่ง
วันนี้เรามีแค่นมอย่างเดียวนะครับนมสดนะครับนมสด
ผม นมเหรอเมื่อวานยังมีไวน์รสดีอยู่เลยอะทำไมไม่มีนมแล้วอ่ะ
โอ้ เล่นไพ่กันเถอะครับพี่
เล่นก็ได้โอ้ผมสั่งโพแดงนะ
แบ็คแจ็คหรือเปล่าวะนั่นอ่ะ
ไม่ใช่ครับ
เฮ้ยโกงค่าแชร์เหรอฮะ
เฮ้ยผมเปล่าโกงผมเปล่าโกงนะผมเปล่าโกง
โกงค่าแชร์เหรอโกงค่าแชร์เหรอ ให้ตายเถอะไอสัตว์เอ้ยหลังบาร์นี่มึงดูสิเอ้ยนั่งต้มมัชเมลโล่กินอยู่กับลาวา อร่อยจริงๆเลยไม่ได้กินมันหลายปีแล้ว รสชาติยังเป็นเหมือนเดิมเลยโอริโอช็อกโกแลต อร่อยจริงๆเอ้ย
มาทำอะไรของนายนะ มาต้มข้างหน้าก็ได้นะ
เฮ้ยผมขอโทษครับที่โทษใจจังหวะโอ้ยไม่คิดว่าพวกเคนจะเปิดบาร์ใต้ดินอย่างนี้โอ้ยมันผิดกฎหมายนะโอ้ยไปแล้ว
ก็ วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณของคลิปของคุณน็อตแล้วก็ทีมของโมจานนะครับที่ทำคลิปแบบนี้ออกมาให้ผมได้พากย์นะครับก็ขอบคุณมากครับก็ขอโทษด้วยนะครับที่ทำอะไรผิดไปหรือว่าเอาคลิปของเขามาอย่างนี้ครับก็ขอโทษด้วยนะครับ